Mission To The Moon Podcast brought to you by ศศิ Acne Sol Loose Powder แป้งฝุ่นคุมมัน ลดสิว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาคุยในประเด็นที่ผมคิดว่าต้องชวนคิดตามกันนิดนึง แล้วก็คงไม่มีคำตอบที่ถูกที่ผิดนะครับ วันนี้อยากคุยในหัวข้อที่ว่าการเป็นคนดีต้องเป็นคนยังไง อะไรที่ทำให้เราเป็นคนดีนะครับ เวลาเราถามว่าการเป็นคนดีต้องเป็นคนยังไงเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะมีคำจำกัดความมากมายเลยอยู่ในหัวนะครับ มันอาจจะมาจากคุณค่าที่เรายึดถือที่หล่อหลอมขึ้นมาเป็นตัวเราก็ได้ เช่น คนกตัญญูนะ เป็นคนดีต้องเป็นคนกตัญญูนะฮะ คนดีต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คนดีต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ ต้องพัฒนาสังคม ต้องเมตตาต่อผู้อื่นอะไรแบบนี้ทำนองนี้นะครับ แต่ก็มีอีกหลายคำถามที่จะตามมาว่าเราจำเป็นต้องประพฤติตัวให้ได้ตามความจำกัดความเหล่านั้นทั้งหมดหรือไม่ถึงจะเป็นคนดี หรืออยู่ในแก่นแก่นเกณฑ์หลักของสังคมหรือไม่ถึงจะเรียกว่าเป็นคนดี ถ้าเราทำดีเพื่อหวังผลเนี่ยเราจะนับว่าเป็นคนดีอยู่ได้หรือเปล่าลองยกตัวอย่างคุณสมหญิงนะฮะคุณสมหญิงเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดของชีวิตเธอเนี่ยทำบุญนะฮะช่วยเหลือคนอื่น เธอชอบบริจาคเงินให้เด็กยากไร้ภาพของเธอใน Facebook ก็จะมีแต่ภาพไปทำบุญตามวัดต่างๆ นุ่งขาวห่มขาวนะครับ เมื่อมีน้ำท่วมนะฮะเธอก็จะแบกถุงยังชีพไปให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วม ตลอดชีวิตเนี่ยเธอได้เหรียญได้อะไรโอ้เต็มไปหมดเลยนะฮะเทิดทูนเกียรติคุณ เมื่อเธอกำลังจากโลกนี้ไปเธอก็ได้ทำพินัยกรรมไว้ โดยบอกว่าทรัพย์สินทั้งหมดจะบริจาคให้กับมูลนิธิต่างๆเพื่อการกุศล ถ้าอ่านจากข้อมูลเท่านี้เนี่ยก็คงไม่แปลกที่เราจะบอกว่าอืมคุณสมหญิงนี่เขาก็ดูเป็นคนดีเหมือนกัน แต่ทว่าสิ่งที่คุณสมหญิงทำไปทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีแรงจูงใจมาจากการจะเอาชนะพี่สาวตัวเอง เธออยากเป็นที่รักของพ่อกับแม่เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยรักพี่สาวของเธอมากกว่า เธออยากดูจะเป็นคนใจดีของสังคมมากกว่าพี่สาวของเธอ ถ้าหากว่าเรารู้ข้อมูลชุดนี้แล้วเนี่ยเรายังจะถือว่าคุณสมหญิงเนี่ยเป็นคนดีได้หรือไม่ หลายคนคิดว่าการกระทำความดีต้องมีเจตนาดีด้วย ไม่ว่าผลลัพธ์ของการกระทำจะดีแค่ไหน ถ้าหากว่าเจตนาไม่บริสุทธิ์ทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง การกระทำนั้นก็ไม่นับว่าเป็นการกระทำดี ถ้ายึดความความคิดนั้นเนี่ย ถ้ายึดตามกรอบนี้เนี่ย สมหญิงก็คงจะไม่ใช่คนดี เพราะสิ่งดีๆในชีวิตเธอไม่ได้ทำด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์เลย อืมแต่หลายคนก็จะแย้งว่าเอ๊ะถึงเจตนาจะไม่ได้บริสุทธิ์ผุดผ่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผลของการกระทำนั้นมันมีอยู่จริงนะ เงินที่คุณสมหญิงบริจาคไปเนี่ยก็ช่วยเหลือเด็กยากไร้จริงๆเอาไปช่วยวัดจริงๆเอาไปสร้างวัดจริงๆ ผู้ประสบภัยก็ได้รับการช่วยเหลือจากการกระทำของคุณสมหญิงจริงๆ เพราะฉะนั้น จึงไม่ต้องให้น้ำหนักกับเจตนามากก็ได้แต่ดูผลลัพธ์ดีๆที่คุณสมหญิงกระทำไว้ ถ้ายึดตามความคิดนี้คุณสมหญิงก็เป็นคนดีใช่หรือเปล่า ความดีของมนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องถูกถกเถียงพูดคุยและศึกษามาตั้งแต่สมัยนัก ปรัชญาในโบราณสมัยโบราณ และถึงทุกวันนี้ก็ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนแล้วก็เชื่อว่าคงจะไม่มีคำตอบด้วย อีกคำถามนึงคือว่าคนเราสามารถเป็นคนดีได้หรือไม่นะครับ ผมอยากให้ทุกท่านนึกย้อนไปถึง ภาพยนตร์เรื่อง Parasite นะครับตรงนี้มีสปอยขออภัยถ้าใครยังไม่ได้ชมนะ เอ่อในภาพยนตร์เรื่อง Parasite เนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับครอบครัวนักต้มตุ๋นที่ปลอมตัวเข้าไปทำงานอยู่ในบ้านของมหาเศรษฐี สั้นๆแบบนี้แล้วกันนะฮะทีนี้ แม่ของครอบครัวนักต้มตุ๋นเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่าใครพูดอะว่าแบบดูคุณนายของบ้านเนี่ยก็คือเจ้าของบ้านเนี่ยดูเขาเป็นคนดีจังเลยนะนะครับดูแบบทำดีตลอดอะไรเงี้ยแม่ของครอบครัวนักต้มตุ๋นนี่ก็บอกว่า ก็ลองฉันรวยแบบเขาบ้างฉันก็เป็นคนดีได้เหมือนกัน ประโยคนี้เป็นประโยคที่ผมต้องบอกว่ามันทุบลงกลางหัวผมเลยนะตอนผมดูหนังเรื่องเนี้ย เพราะผมรู้สึกว่าเออจริงด้วยจริงๆแล้วเนี่ย การเป็นคนดีมันมีอีกมิติหนึ่งนะ คือว่าโอกาส โอกาสในการให้เราเป็นคนดี นะฮะ ในความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดพูดในเชิงของสถิติแล้วเนี่ยหรือพูดในเชิงของทรัพยากรการบริหารทรัพยากร ถ้าหากว่าเราเพียบพร้อมทุกอย่างเรามีทุกอย่างที่เราอยากได้แล้ว นะครับ การที่เราจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนอื่นมันก็คงจะง่ายกว่า ถ้าเราชีวิตกระเบียดกระเสียนแต่แน่นอนไม่ได้หมายความว่าคนที่ อาจจะไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองมากจะเป็นคนไม่ดีไม่ใช่แบบนั้นเราเห็นคนที่มีไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองมากแต่มี ได้ทำในสิ่งที่คนที่มีของเพียบพร้อมมากมายเนี่ย ทำก็มีเยอะแยะแต่กรณีที่ผมจะพูดคือว่า มันเกี่ยวข้องในปัจจัยนี้ด้วยหรือเปล่าทดไว้ก่อน นะฮะทดไว้ก่อน แล้วถ้าเราถูกสังคมบอกว่า เราเป็นคน ไม่ดีหรือเราไม่ได้เป็นคนดีเรารู้สึกว่าเราไม่เป็นคนดี คำถามคือว่าเราจะเรียนรู้ที่จะทำดีหรือไม่ และถ้าทำความดีเพื่อให้คนอื่นเห็นว่าเราเป็นคนดี แบบนี้เรียกว่าเป็นความดีโดยมีเจตนาบริสุทธิ์หรือเปล่านะครับ ย้อนกลับไปที่คุณสมหญิงถ้าสิ่งที่คุณสมหญิงทำไปไม่ใช่ความดีเพราะเจตนาของคุณสมหญิง ไม่ได้บริสุทธิ์เนี่ยคุณสมหญิงสามารถเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเพื่อทำดีในเจตนาที่ดี ได้หรือไม่ แน่นอนว่าคำถามเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีคำตอบแค่หนึ่งอย่างหรืออาจจะไม่ได้มีคำตอบเลยด้วยซ้ำแต่สำหรับหลายคนที่ความดีเป็นสิ่งที่สังคมสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกคน อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข และด้วยเหตุนั้นเองความดีจึงไม่เหมือนกันในความคิดของแต่ละคน และไม่ได้มีมาตรฐานเดียวกัน และเราไม่สามารถเอาความดีของเราไปครอบคนอื่นได้ แต่สำหรับบางคนเนี่ยเราไม่สามารถเรียนรู้การทำดีได้เราแค่ออกไปทำดีเท่านั้นเอง สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือมันมีมิติที่ทับซ้อนอยู่หลายมิติมากแล้วถ้าเกิดเรามองเรื่องนี้เป็นเพียงแค่ หน้ากระดาษหน้าเดียวหรือว่า มุมมุมเดียวเนี่ยเราจะมองเห็นความดีเนี่ยที่ อาจจะบิดเบี้ยวจากความเป็นจริงไปได้ แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ความเป็นความเป็นจริงของความดีเองก็ไม่ใช่เรื่องที่ตีความได้ง่ายๆนะครับดังนั้นเวลาครั้งต่อไปมีคนบอกว่าคนนี้เป็นคนดีหรือคนไม่ดีเนี่ย ผมว่าเราต้องคิดให้เยอะเราต้องไตร่ตรองให้เยอะ แล้วมันอย่างที่บอกไม่มีคำตอบที่ถูกและยังคงเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมาจนถึงทุกวันนี้และจะถกเถียงกันต่อไปอีกนาน แต่ประเด็นเรื่องนี้เริ่มเปราะบางมากในสังคม เพราะมันมีการใช้วาทกรรมเรื่องนี้กันเยอะในช่วงหลังๆมานี้ เรา เรียนรู้ที่จะตัดสินมนุษย์คนอื่นโดยมีความดีนี่แหละแทบจะเรียกว่าเป็นสิ่งที่ อยู่บน ยอดของพีระมิดเลยก็ว่าได้นะครับ อ่ะ ผม ชวนคุยประมาณนี้สำหรับวันนี้แต่ว่าอยากให้ทุกท่านเนี่ยลองคอมเมนต์ดูว่าคุณคิดว่าคนดีต้องทำยังไง แล้วคุณคิดว่าสมหญิงในเคสแรกเนี่ย การกระทำของคุณสมหญิงเนี่ยคนสมหญิงเนี่ยเป็นคนดีไหม ลองมาคอมเมนต์กัน ข้างใต้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by ศศิ Acne Sol แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว